มีคำถามว่าปล่อยปลาแล้วได้อะไร ผมขอบอกไว้เลยว่า เป็นการให้ที่ง่ายที่สุด ให้สิ่งใดไม่เท่ากับการให้ชีวิต คนเรายังกลัวตายเลย คุณกลัวตายไหมครับ กลัวตายครับผม ทุกคนกลัวตาย เพราะฉะนั้นแล้วการปล่อยปลามี 2 รูปแบบครับ ข้อที่ 1 คือการให้ชีวิต การต่อชีวิต การเสริมชีวิตให้เขามีชีวิตที่อยู่ต่อไป นั่นก็คือการปล่อยปลาหน้าเขียง ปลาหน้าเขียงจริง ๆ แล้วเนี่ยมันกำลังจะตายอยู่แล้ว คนกำลังจะเอาปลาเนี่ยไปประกอบอาหาร ไปต้มยำทำแกงต่างๆ นานา มันตายแน่นอนครับ แต่คุณไปหยิบยื่นชีวิตใหม่ให้กับมัน นั่นคือการให้ชีวิต พุทธศาสนาบอกไว้ว่าทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น ผลบุญนี้ย่อมสนองกับตัวคุณอย่างแน่นอน ประการที่2ครับคือการให้อิสรภาพ มีคนเอาปลามามัดถุงขาย มีคนเอาปลามากักขังในอ่างในบ่อ คุณเอาปลาตัวนี้ไปปล่อย เท่ากับการให้อิสรภาพ เข้าสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติได้อีกครั้งหนึ่ง นั่นคือการให้โอกาส อานิสงส์ของมันก็คือคนจะให้โอกาสคุณอย่างสม่ำเสมอ นี่คืออานิสงส์ที่คุณได้กระทำแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การปล่อยปลาอาจสร้างกรรมได้โดยไม่รู้ตัว หากคุณเอาปลาน้ำจืดไปปล่อยน้ำเค็ม หรือเอาปลาน้ำเค็มไปปล่อยน้ำจืด มันก็ตาย เต่าบกไปปล่อยห้วยหนองคลองบึง มันก็ตาย หากเอาปลาไหลไปปล่อยอ่างที่มีขอบปูนซีเมนต์มันก็ตาย เพราะฉะนั้นแล้วทำบุญทำกุศลต้องมีปัญญาศึกษาสภาวะแวดล้อมของสิ่งมีชีวิต คุณจะได้การปล่อยปลาการให้ชีวิตอย่างสุขสงบและสมบูรณ์ที่สุดเราได้อะไร บุญคือความสบายใจ เราได้สบายใจสรรพสัตว์ได้ชีวิตใหม่ นั่นคือผลของการให้นั่นเองครับ มีคำกล่าวคำหนึ่งครับว่าสสารไม่หายไปจากโลกนี้ พลังงานบุญคือพลังงานแห่งความสุข มันต้องย้อนกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนครับ ไม่ช้าก็เร็ว